สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยามมื้อเช้า เอาแต่เช้า เนเน่ สวัสดีค่ะ ย้อนเฮ็ดจั่งใด สวัสดีรับปริญญาเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดดู เฮ็ดได้ไหม ไม่ใช่ ทำดีๆ ทำสวยๆ ย้อน เออ ฮะ ปวดขา นี่พาป้าๆ น้าๆ ไปดูมะม่วงเราซิ มะม่วงเราออกลูกไหม มีลูกไหม
ด้วยนี่
ไหน ไหนไปดูซิ
เนี่ย ยังสองอันเลย
มีกี่อันคะ
อันนี้ก็ต้นนี้
เหรอ
อันนี้ก็ต้นนี้ ไม่รู้ที่อื่นกัน
มีไหมน่ะ อู้ นั่นนั่นเยอะๆ เลย อย่าไปใกล้นะ หนามนะ หนามนะ
หนาม
นี่
เดี๋ยวมันจะปัก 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 เดี๋ยวมันจะปัก
ปักมือ
ปักมือ
วันนี้หนูตื่นแต่เช้าเลยเหรอคะ หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนยังไงลูก วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ไม่ได้ไป นี่นี่หน่อย แม่จ๋า มัดผมให้น้องแน่ซั่น เพิ่นคือสิโหนหวย มื้อแลงสิได้สระผมให้ เพราะว่ามื้ออื่นไปโรงเรียน อย่าฮื้อเสื้อ อย่าฮื้อเสื้อ เอาเสื้อลง ป้าๆ น้าๆ สิเห็นขี้โพ
แม่ หนูจะปีนอันนี้ให้ดูนะ
หนูจะปีนไปขึ้นไปทำไม เดี๋ยวหนูตก
ไม่ตก
ถ้าตกมาจะโดนอะไรคะ
หนูไม่ชอบแล้วแม่
ลงสิ
ลงไม่ได้
<laughs> ขึ้นแล้วหนูไม่ชอบแล้วแม่ ลงสิ หนูลงไม่ได้
เจ็บขา <laughs> ไม่ได้
โอ้ย ย่างบ่ได้แล้ว โอ้ย เอ้า เอ้า เต้นหยังเห็นนี่ คุณ หดน้ำผัก หดน้ำนี่แต่เช้าเลย
แม่ ตาหน่อยคือบ่ใส่เสื้อ
ฮะ
ตาหน่อยคือบ่ใส่เสื้อ
ตาหน่อยคือบ่ใส่เสื้อ มันฮ้อน นี่นี่ฮ้อนบ่ซั่น
มา
หืม
บ่ฮ้อน
อาบน้ำบ่ อย่าไปฮื้อเสื้อ ป้าๆ น้าๆ สิเห็นนม
คัน
คันหยัง
อีปี
คันอีปี ไปไหน มา มานี่ มึงใส่เกิบย่างดีดตับตับตับอยู่ดีด เกิบดีดตับตับอยู่ ตะกี้นี่นี่พี่ตะกี้นี่นี่บ่มักใส่เกิบเนาะพี่น้องเนาะไปใส่ก็บ่ใส่เกิบ ตั้งแต่ตอนเพิ่นน้อยๆ ไปใส่ก็บ่ใส่เกิบให้ใส่ได้ก็บ่ใส่ บัดใหญ่ขึ้นมาเปลี่ยนคู่นั่นคู่นี้อยู่ ว่าจะอาบน้ำให้เพิ่น มัดผมเพิ่นแล้วว่าสิอาบน้ำเพิ่นมันคือทรงเหนียวๆยามมื้อเช้ามันอากาศมันร้อนมันเลยเหนียวเฮ็ดให้เหนียวโตแหมพี่น้อง หน้านี้ก็แห้งแล้ง หน้านี้บ่มีอิหยังเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันแห้งแล้ง
พ่อบอกพ่อ น้ำมันสิหมด
เดี๋ยวต้องเป็นหน้าฝน
คุณน่ะยังเหลืออยู่
เพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่า รดน้ำต้นไม้บ่ทันได้เบิด เฮ็ดหยัง คุมงานบ่
จ้องมองก้อนหิน
จ้องมองก้อนหิน จ้องมองทำไม
มันก็จ้องดู มันก็โผล่ขึ้นมาสิมันก็โผล่ขึ้นมาสูงๆไง
จ้า เร็วเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ 4 ปี
ไม่เอาต้นไม้เข้าห้องด้วยล่ะ
เอาเข้าห้องทำไมล่ะ
แม่มันยกไม่ถึงเหรอ
มันยกไม่ได้มันหนัก
หนักเกินไปโพดมันก้อนหินหลาย
จ้า อย่ามันสิเปียก
ก็หนูล้างมือซื่อๆ
หนูเป็นหยังต้องล้างมือ
มันสกปรกครับ
เหรอ
ไป อีลาไปจับขี้ดินมาครับ
จับขี้ดินอยู่ไส
จับขี้ดินมาต่อหน้าครับ
เว้าเป็นเบิดเด้พี่น้อง หูเลี้ยงเบิดมื้อคืนนี้พ่อนอนกอด พ่อให้หมุนขี้อันแขน พ่อเหม็นจักแร้พ่อจังเลย <laughs>
ทาแป้งมันยังเหม็น
เพิ่นทาแป้งเพิ่นทาแป้งเย็น
โอ้ม่วง เห็นมาล่ะ
ตาหน่อยทาแป้งเย็น เหม็นจักแร้
ม่วง ออกหน่วยเดียว
เฮ้ยอย่าไปท่วง
ล้นแล้วบ่
อย่ามาทวงแม่ อย่ามาทวงพ่อบ่
อย่ามาทวงมันสิโลน
รุ่นเอียง
บักม่วง เอาเต้นเต้นดูเต้น ครูพาเต้นจั่งใด ร้องเพลงอิหยังก่อนมื้อนั้นน่ะแม่เห็น
ร้องได้
เออ ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมาน้ำหนักบ่ขึ้นเลยแน่ๆ เพิ่นสิซัด ยืดที่ใดบุ แต่ว่าสูงเด้แน่ๆสูง อีกเดือน2 เดือน อีก2 เดือน 4 ปี เร็วคัก ยังอยู่ในท้องวังใดๆนี่
คันคันคัน
4 ปีนี่เหรอเด็ก4 ปี ซอยแม่ซักผ้าก็ได้ ใช่ไหม เมื่อเช้าหนูช่วยแม่ทำอะไรคะ
ซักผ้า
ฮะ
ซักผ้า
ซักผ้า เก่งมาก
ซักผ้าหน่อย
หืม
ซักผ้าหน่อย
ซักผ้าตัวเอง
ซักผ้าหน่อย
เบิ่งบ้านเพชรเบิ่งเบิ่งมันเป็นอันห้อยอันนี้ เดี๋ยวต้องมันเฮ็ดสีใหม่ มันก็3 ปีแล้วเนาะ
กับสีเขียวกับสีชมพูกับสีม่วง
หนูอยากได้บ้านสีอะไรคะ
สีม่วงกับสีเขียวกับสีเหลืองกับสีชมพู
โอ้ทำไมจะเอาหลายสีจัง
กับสีม่วง
บ้านเขาให้เอาได้แค่สีเดียว หนูจะเอาสีอะไร
สีม่วงกับสีแดงกับสีชมพูกับสีเหลืองกับสีเขียว
หนูจะทาไหนมั่ง
กับทางสีม่วงกับ
อย่าเอาไปคาบ อย่าไปคาบมันสกปรกบอ
กับสีเหลืองกับสีชมพูกับสีม่วงกับสีเขียวกับสี
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรเนี่ย
เด็กหญิงแพทองธารนะห้องสา
เหรอ หนูอายุกี่ขวบแล้วหนูอยู่บ้านอะไร
หน้าใสสาวบุตรเมืองศรีลภูมิ
ตำบลอะไรนะ
ตำบลนาเมือง
อำเภอ
อำเภอศรีลภูมิ
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เก่งมาก พ่อชื่ออะไรคะ
พ่อชื่อพ่อหน่อย
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่แพร
คุณย่าชื่ออะไร
เพแม่หยาย่าเพลง
ปู่ชื่ออะไร
ปูบัน
คุณลุงชื่ออะไร
ลุงไหล
คุณป้าชื่ออะไร
ป้านวล
พี่ชื่ออะไร
พี่พิมพ์กับพี่ไม้
พ่อน้องมิกชื่ออะไร
ลุงแดง
แล้วใครอีก
แล้วก็
คุณยายชื่ออะไร
ปูบัน
คุณยาย
คุณยายหมาป่า
ยายชื่ออะไรยายหนูอะ
ย่าเพลง
ยายยาย
ยายอะ
ยาย
ยายขายเลย
ยายอะไรคะ
ฮะ
คุณยายหนูชื่ออะไรคะ
เจเผา
ฮะ
เจเผา
ยายเผา <laughs> คุณตาชื่ออะไร บัน เพิ่นสิบ่ค่อยรู้จักอันชื่อตาชื่อยายเท่าใด คุณย่าชื่ออะไร
ยายเผา
ยายเผา โอ้ย รู้จักแต่ยายเผาแล้วเนาะ พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนนะคะ ไปรับชุด แล้วหนูก็จะได้ไปรับปริญญา นะ อุ้ย ทำอะไร ไป บ๊ายบาย ป้าป้านะนะ
บาย Good morning.
เจอกันอะไร
เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
เอา สวัสดีค่ะ สวยๆ ก่อน สวยๆ ทำสวยๆ ยิ้มหวานด้วย บ๊ายบายด้วย <laughs> ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า